วัสดีค่ะ เห็ดนางรม อุ้ยดอกนี้ฉ่ำน้ำ ไม่ใช่ฉ่ำนะ อุ้มน้ำ สีดำอย่างที่เคยบอก มันเป็นฝุ่นจากเปลือกไม้นะคะ ดอกเล็กๆอย่างเงี้ย ใส่ในต้มบะหมี่ อร่อยดีนะ ชมคลิปตัดไปก่อน คลิปเก็บจะตามมาทีหลังค่ะ ทุกวันเนี้ย เวลาไปทำคลิปเก็บเห็ดมา เมื่อกลับมาถึงที่พักแล้ว ตัดต่อคลิปไม่เสร็จ ถ้าเป็นเมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ ตัดต่อเสร็จนะ คือมันตัดเสร็จไม่เสร็จทุกคลิป แต่ยังมีคลิปลงให้ชมในวันรุ่งขึ้นนะคะ แต่ทุกวันนี้ไม่เลย อุ๊ย ดูสิ มีดอกอย่างนี้มาด้วยนะ เนี่ยค่ะ ดอกแบบเนี้ย ดอกเล็กๆอย่างเงี้ยใส่ในต้มบะหมี่ อร่อย แบบนี้ค่อนข้างแก่ แค่เดินออกจากป่า ดอกเห็ดก็แตกแล้ว เพราะว่าดอกของเห็ดนางรมอ่ะ มันจะเปราะแตกง่าย โห คนที่เก็บนางรมขายเนี่ย เขาเก็บขายได้ยังไง ดอกไม่แตกอ่ะ มีนะ คนเก็บขายอ่ะ คิดว่ามี เนี่ย มือมาโดน ดอกที่อยู่ข้างล่างมันจะแตกแบบเนี้ย หาความสวยไม่มี แล้วไม่มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้ทิ้ง นางรมทองที่ตัดตอนเขาอยู่บนตอบนขอนเนี่ย จะมีกลิ่นหอม นี่ก็แตก นี่ ที่ไปเจอหมีดำ black bear โอ้ทำไมเลื่อนจังเลย ตัดสินใจก่อนว่าจะเอาลงให้ชม จะทำคลิปลงช่องไหน เสียดาย มันเป็นคลิปสั้นๆ หมีเขาหนีเขากลัวหมานะ เขามองเห็นหมาเรา คิดว่าที่เขาหนีขึ้นบนต้นไม้อะค่ะ ปีนขึ้นบนต้นไม้ เพราะเขาหนีหมาเรา หมาเราตัวเล็กๆ หมาไม่รู้นะว่ามีหมีอยู่แถวนั้น ไม่รู้ด้วย ก็เดินหา ชิปมัง เดินหากระรอกไปตามภาษาเขา แต่ส่วนหมีอ่ะเขาจะรู้ พอเขามองเห็นหมาเขาหนีเลย หนีขึ้นต้นไม้ เนี่ย แล้วลูกสาว ให้ลูกสาวถ่ายคลิปให้ พอถ่ายคลิปไปคือถ่ายคลิปคนเดียวแทบไม่ได้ ยุงมันเยอะ ยุงเยอะมากๆเลย แล้วมันกัดเจ็บเจ็บค่ะ ก็เลยบอกลูกว่า ช่วยถ่ายวิดีโอให้แม่หน่อย เพราะว่ามันจะได้เร็วๆ พอเขาถ่ายวิดีโอเสร็จ ยังตัดเห็ดไม่เสร็จด้วยซ้ำ ยังเหลืออยู่อีกหลายช่อ ลูกสาวเลยบอกหมีหมีหมี ใจเริ่มกลัวแล้ว ใจเริ่มกลัวค่ะ กลัวหมีจะมาทำร้ายลูกสาวแล้วก็เป็นห่วงหมาด้วยหมาอยู่ไหนไม่รู้ ลูกเลยบอกหมาอยู่ไหน ลูกก็บอกหมาอยู่ไหนอยู่ไหน มองหาหมาไม่เจอเลย ตะโกนสิ ตอนที่ลูกบอกว่าหมีหมีอ่ะ มองขึ้นไปอ่ะหมีอยู่บนคบไม้แล้ว เขาจะเรียกคบไม้ ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ น่าจะเป็นต้นโอ๊กเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ แล้วมันก็จะแยกออกเป็นสองต้นน่ะ มันมีลักษณะเป็นง่าม แล้วหมีเขาอยู่บนนั้น พอลูกบอกหมีหมีก็นึกว่าหมีตัวนั้นนอนอยู่บนนั้น ที่ไหนได้มันไม่ใช่ พวกเราก็เรียก โดยเฉพาะลูกสาวค่ะ จะเรียกชื่อหมาตลอดเวลาเลย เรียกดังด้วยเพราะเป็นห่วง กลัวหมีจะไปทำร้ายหมา แต่ที่ไหนได้หมีกลับกลัวเสียง เขาถึงบอกว่าเวลาเดินป่าเนี่ยให้มีนกหวีด จนป่านนี้ยังไม่มีนกหวีดเลย กลับไทยครั้งนั้นก็ลืมซื้อนกหวีด ถามพวกครูผู้ชายที่ครูสอนลูกเสือเนี่ย เขาจะต้องมีนกหวีดนะคะ เวลาเข้าป่าเขาให้มีนกหวีดไปด้วย เจอหมีก็ให้เป่า ให้เป่านกหวีด โห เดี๋ยวก่อน เอาดอกนี้ข้างล่างของดอกเนี้ย เละตุ้มเป๊ะเลย เอา สักพัก หมีเขาก็ไต่ลงมา พืบพืบ มันเร็วมากค่ะ แล้วเขาก็หนีไป วิ่งหนีไป แต่ครั้งเนี้ยได้รูปของ Black Bear ตัวเนี้ยชัด อันนี้ทิ้งไปอะ นี่ก็ทิ้ง แต่กินได้นะคะ ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้ ลูกบอก แม่นั้นเป็นลูกหมีนะ แล้วแม่เขาไปไหน ก็เลยพูดกับลูกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นลูกหมี เขาคงเป็นหมีหนุ่ม ที่โตบ้างแล้วค่ะ เขาไต่ลงมา โอ้ รีบไต่ลงมาเร็วด้วยนะ พับพึบพึบหนีวิ่งหนีเลย แต่บังเอิญตรงจุดที่ถ่ายวิดีโอจะไกลจากต้นไม้ต้นนั้น ถ้าหากอยู่ใกล้ๆนะ จะได้ภาพตอนเขาวิ่งหนี แล้วก็มีความรู้สึกเป็นห่วง บางภูเขาบางแห่งน่ะ เขาจะติดป้ายไว้เลยนะ เขาห้ามล่าเลยนะ ห้ามล่า black bear ถ้าล่าเนี่ย โอ้โห ผิดอย่างมหันต์เลย แต่ในป่าที่ไปเนี่ย ไม่มี น่าจะไม่มีใครเจอ ไม่มีใครเจอเจ้าหมี เพราะหมีเขาเป็นสัตว์ที่ไม่ได้อยู่กับที่ ถ้าหากมีใครเจอ เขาจะต้องมีกระดาษติดเอาไว้ให้รู้แล้วล่ะค่ะ ว่ามีหมี เขาก็ แต่ทั่วๆไปเขาจะติดเอาไว้อยู่แล้วว่า เมื่อเจอหมีให้ทำยังไง ที่จำได้ก็คือห้ามแกล้งนอนลงไป ห้ามแกล้งนอนแบบนอนแกล้งนอนตายอ่ะ เขาไม่ให้ทำแบบนั้น ให้ยืนอยู่นิ่งๆ ยืนอยู่นิ่งๆ แล้วหลีกทางหมีเขาก็จะผ่านไปค่ะ เห็ดน้ำเนี่ยโดนน้ำไม่สวยละ ยิ่งช่อที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ดอกแตก นี่ค่ะ ดูสิ เนี่ย แตก มันจะแตกแบบเนี้ย เมื่อตะกี้เนี่ยทำคลิปตัดไปได้คลิปหนึ่ง ที่อยู่ข้างในเนี่ยคือสปอร์นะคะ สปอร์ มาดูถุงนี้สิ จะได้ โอ้โห อันนี้คือเห็ดน้ำหมาก ที่เก็บมาเห็นไหมยังไม่ช้ำเลย เนี่ย นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งดำปื๋อแล้วแต่ยังดอกอ่อนๆอยู่ เห็ดผึ้งนวลมีรสหวาน และนี่ เมื่อวานเนี่ยมองเห็นแตรดำอยู่ไม่กี่ดอก แตรดำนะคะ <laughs> มาดูนี่ ส่วนนี้คือเห็ดผึ้งลิปสติก ดำมาเมื่อมเลย <laughs> ค้างคืน นี่ดำมาเมื่อมเลย จะลองเอามาต้ม ส่วนอันนี้เป็นน้ำหมากนี่ก็ไม่ดำนะ เห็ดน้ำหมาก โอ้กลีบข้างหลังยังสวยอยู่เลย พี่ที่เดินป่าด้วยกันนะเขาชอบเอามาต้มยำ ใส่ในต้มยำแล้วก็ใส่ในต้มข่า และนี่ ดอกอ่อนๆเล็กๆ Old Man of the Wood <laughs> วันนี้แหละจะต้มชิม จะเลือกดอกสวยๆ มาตัดให้ดู มันแหลกละเอียดแบบเนี้ย ข้างหลังกลีบเห็นไหมยังสวยอยู่ ยังไม่ช้ำ ตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีขายทั้งปีเลยนะ แต่เป็นนางรมทองจากฟาร์ม โอ้โห ดูดอกนี้ ช้ำเลย เนี่ยเห็ดถ้าเปียกน้ำฝนแล้วมันจะช้ำ ไม่สวย นี่ก็ตัดเฉพาะตรงส่วนนี้ นี่เศษไม้ เขาเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้เจ้าหมี คนละตัวที่เห็นปีที่แล้วอ่ะ ที่เขาเดินหากินแมลงอยู่ที่ขอนแห้งๆ หมีเขาจะหากินแมลงอยู่ตามเปลือกไม้ ตัวที่เห็นปีที่แล้ว พุงใหญ่กว่าตัวเมื่อที่เห็นเนี่ยค่ะ พุงใหญ่กว่า แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นหมีแม่ลูกอ่อนน่ะ เขาจะหวงลูก นั่นยิ่งไม่ แตกหมด นี่ก็แตก ไม่มีดอกไหนไม่แตก คิดว่าต้องเจออีกค่ะ แต่ต้องไม่ประมาทนะคะ โห ถ้าเจออย่างจังนี่คงขนหัวลุกอะ ถ้าเจออย่างจังเขาก็คงเดินหนี มีคนที่เขาไปเดินในป่า เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ผู้หญิงเอเชีย สาวๆด้วยแหละ เขาบอกว่าเขาเจอตั้ง3ครั้ง แล้วเดินเฉียดหน้าเข้าไปเลย เขาก็ได้แต่หยุดยืนให้เขาเดินผ่านไป โอ้ย โอ้โห ดูนี่ นี่หรอก Old Man of the Wood ทำไมเขาขึ้นราแล้ว ขึ้นราขาวเลยค่ะ ต้องเอาทิ้งแล้ว ดอกเมื่อกี้ไม่ใช่ Old Man นะคะ ดอกเมื่อกี้ที่ให้ดูน่ะ เป็นเห็ดลิปสติกมากกว่า แล้วดูผล ดู นี่คือ Old Man of the Wood เขาโดนตรงนี้ดูสิคะ ดำเลย ดอกเล็กๆน่ะ ลองเอาไปต้มสิครั้งหลัง ลองเก็บแล้วเอาไปต้มนะ ดอกเล็กนิดเดียว นิดเดียวดอกเล็กๆอ่ะ ต้มนะ มันจะดำ น้ำในหม้อน่ะ ดำ ดำเหมือนกับละเลงสีดำเลย โอ้ เห็ดน้ำหมากนี่น่าเก็บ ไม่ใช่เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำนม มันไม่แตกเนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหมไม่แตกเลย จะต้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม มีแต่พี่ที่เดินป่าด้วยกันน่ะ พูดตลอดเลย อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ แต่ยังไม่เคยชิมค่ะ ก็เลยได้แต่บอกว่าอร่อยตามที่พี่เขา ใครส่งอะไร โอ้ คลิปยาวแล้ว 14 นาทีแล้ว เราจะดึงช่ออื่นให้ดูบ้าง เนี่ยค่ะ นี่คงสวยสุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สวยสุดสวยแบบแตกๆนี่แหละ มีอีกไหม สวยแบบแตกๆ <laughs> นี่ก็แตกๆ ไหนดูช่อนี้ เนี่ยค่ะ ส่วนช่อเนี่ย นี่ ไม่สวยแล้ว ก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่แต่ในกล้องในนี้ไม่เป็นสีเหลือง นี่อีกดอกนี้ นี่ค่ะ ไม่เป็นสีเหลือง นี่ก็สวย นี่ เหมือนดอกลั่นทม โอ้ เดี๋ยวช่อนี้ ให้ดูช่อนี้ นี่ค่ะ <laughs> พอออกจากตอ สีเขาก็จะเป็นอย่างนี้ สีจะไม่สวย อย่าตะแคง อย่าตะแคง อยู่อย่างนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ โอ้ คลิปนี้ยาวมากค่ะ 16 นาที ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ